สรุปผลการดำเนินงานประจำสัปดาห์ องค์การบริหารส่วนตำบลแม่ระมาด ระหว่างวันที่ 5 ถึง 10 กรกฎาคม พุทธศักราช 2568 ระหว่างวันที่ 4 ถึง 6 กรกฎาคม นายสัญชัย ประปิน นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ระมาด พร้อมประธานสภา และสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ระมาด เข้าร่วมโครงการอบรม หลักสูตรการยื่นบัญชีทรัพย์สิน และหนี้สินของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองท้องถิ่น กรณีพ้นจากตำแหน่ง กรณีเข้ารับตำแหน่งภายใน 60 วัน ตามกฎหมายปปช.เตรียมพร้อมเลือกตั้งผู้บริหารท้องถิ่น สมาชิกสภาท้องถิ่น ระเบียบวิธีการหาเสียง และลักษณะต้องห้ามในการหาเสียง สิ่งที่ทำได้และทำไม่ได้ในช่วง 180 วัน ช่วง 90 วัน ก่อนครบวาระก่อนวันเลือกตั้ง ณ ห้องเวียงปิง โรงแรมเวียงตากริเวอร์ไซด์ วันเสาร์ที่ 5 กรกฎาคม นายสัญชัย ประปิน นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ระมาด มอบหมายให้เจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ร่วมกับโรงพยาบาลแม่ระมาด เข้าร่วมประชุมประชาคมหมู่บ้าน เรื่องการระบาดของโรคไข้เลือดออก ภายในหมู่บ้าน และดำเนินการพ่นสารเคมีกำจัดยุงตัวแก่ สำรวจแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลาย เพื่อป้องกันและควบคุมโรคไข้เลือดออก ณ หมู่ที่ 2 บ้านน้ำดิบบอนหวาน เวลา 17:30 น.นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ระมาด สั่งการให้ว่าที่ร้อยตรีวัชรินทร์ ฐาน้อย รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ระมาด พร้อมนายพิมลโกสุม ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ระมาด เจ้าหน้าที่กองช่าง และเจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ดำเนินการตัดต้นไม้ล้มขวางถนน บริเวณซอยข้างโรงพยาบาลแม่ระมาด วันจันทร์ที่ 7 กรกฎาคม นายสัญชัย ประปิน นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ระมาด พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร ประธานสภา สมาชิกสภา ปลัด และเจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนตำบลแม่ระมาด เข้าร่วมประเพณีแห่เทียน และถวายเทียนจำนำพรรษา ประจำปี 2568 โดยได้ถวายเทียนจำนำพรรษา วัดในเขตพื้นที่ตำบลแม่ระมาดจำนวน 12 แห่งดังนี้ 1. วัดดอนแก้ว 2. วัดศรีบุญเรือง 3. วัดดอนมูล 4. วัดภูมิราวาส 5. สำนักสงฆ์รวมใจพัฒนา 6. สำนักสงฆ์แก้วมงคล 7. สำนักสงฆ์ก๊อบช้าง 8. วัดป่าไม้ห้า 9. สำนักสงฆ์สันปะตึง 10. สำนักสงฆ์บวกปูหมอก บ้านไหลห้วย 11 วัดดอยทีมู 12 วัดบ้านน้ำดิบบอนหวาน วันอังคารที่ 8 กรกฎาคม นายสัญชัยปรปิน นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ระมาด มอบหมายให้เจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ดำเนินการพ่นสารเคมีกำจัดยุงตัวแก่ และสำรวจแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลาย เพื่อป้องกันและควบคุมโรคไข้เลือดออก บริเวณศูนย์พัฒนาและฟื้นฟูสภาพผู้ป่วย หมู่ที่ 2 และเคียงตะวันหมู่ที่ 4นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ระมาด พร้อมนายสมพรคำลำปาง รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ระมาด และเจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ดำเนินการซ่อมแซมพนังกันตลิ่ง หมู่ที่ 4 บ้านแม่ระมาด เจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ร่วมกับโรงพยาบาลแม่ระมาด คณะทำงานสร้างเสริมสุขภาพประชาชนตำบลแม่ระมาด และอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน เข้าร่วมโครงการพิชิตยุงร้ายทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ ป้องกันโรคไข้เลือดออก ประจำปีงบประมาณ 2568 กองช่างออกดำเนินการซ่อมแซมไฟส่องสว่างสาธารณะ หมู่ที่ 4 บ้านแม่ระมาดจำนวน 2 จุด หมู่ที่ 6 บ้านป่าไม้ห้าจำนวน 3 จุด และติดตั้งไฟส่องสว่างสาธารณะหมู่ที่ 8 บ้านไหลห้วยจำนวน 1 จุด งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย สนับสนุนรถบรรทุกน้ำพร้อมพนักงาน แจกจ่ายน้ำให้กับประชาชนที่ร้องขอจำนวน 1 หลังคาเรือน วันพุธที่ 9 กรกฎาคม เวลา 9:30 น.นายสัญชัยปรปิน นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ระมาด เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการพัฒนาสายสืบลูกน้ำในโรงเรียน ประจำปีงบประมาณ 2568 ณ โรงเรียนเซนต์โยเซฟแม่ระมาด จัดทำโดยโรงพยาบาลแม่ระมาด สนับสนุนงบประมาณจากกองทุนหลักประกันสุขภาพ องค์การบริหารส่วนตำบลแม่ระมาด นายพิมลโกสุม ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ระมาด พร้อมนายอลงกรณ์อารามกูล นักวิเคราะห์นโยบายและแผน เข้าร่วมการประชุม เพื่อคัดเลือกประธานกรรมการ ประสานแผนพัฒนาท้องถิ่นแบบบูรณาการขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในระดับอำเภอ ณ ห้องประชุมอำเภอแม่ระมาดชั้น 2 เจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมดำเนินการพ่นสารเคมีกำจัดยุงตัวแก่และสำรวจแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลายเพื่อป้องกันและควบคุมโรคไข้เลือดออก 1. สำนักสงฆ์ร่วมใจพัฒนา 2. สำนักสงฆ์บ้านน้ำดิบบอนหวาน 3. โบสถ์คริสตจักรน้ำดิบบอนหวาน 4. ที่พักสงฆ์ห้วยไผ่ 5. ที่พักสงฆ์แก้วมงคล 6. โรงเรียนเซนต์โยเซฟแม่ระมาด 7. หมู่บ้านน้ำดิบบอนหวาน นายอลงกรณ์อารามกูล นักวิเคราะห์นโยบายและแผน เข้าร่วมงานสัมมนาเพื่อรับฟังความคิดเห็นแผนพัฒนาจังหวัดตาก พ.ศ. 2566 ถึง 2570 ฉบับทบทวน ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2570 ณ ห้องประชุมเวียงปิงชั้น 4 โรงแรมเวียงตากริเวอร์ไซด์ จังหวัดตาก กองช่างออกดำเนินการซ่อมแซมไฟส่องสว่างสาธารณะ หมู่ที่ 8 บ้านไหลห้วย จำนวน 4 จุด ระหว่างวันที่ 8 ถึง 9 กรกฎาคม นายสัญชัยประปิน นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ระมาด มอบหมายให้เจ้าหน้าที่กองสวัสดิการสังคม ได้ดำเนินการจ่ายเบี้ยยังชีพ ให้กับผู้สูงอายุและผู้พิการในเขตพื้นที่องค์การบริหารส่วนตำบลแม่ระมาด เวลา 14 นาฬิกา หน่วยตรวจสอบภายในได้รับอนุมัติและได้รับความเห็นชอบจากท่านสัญชัยประปิน นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ระมาด ให้ดำเนินการจัดประชุม ชี้แจงแผนการปฏิบัติงานการตรวจสอบ Engagement Plan วัตถุประสงค์การตรวจสอบ และขอบเขตการตรวจสอบ ที่ใช้ในการปฏิบัติงานตรวจสอบ ตามแผนตรวจสอบภายใน ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2568 การประชุมชี้แจงแผนการปฏิบัติงานการตรวจสอบ มีท่านพิมลโกสุม ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ระมาด ร่วมประชุมพิจารณาความเหมาะสมของแผนการปฏิบัติงานการตรวจสอบ พร้อมกับหน่วยรับตรวจสังกัดองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ระมาด ณ ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ระมาด วันพฤหัสที่ 10 กรกฎาคม นายสัญชัยประปิน นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ระมาด เข้าร่วมพิธีทำบุญตักบาตรข้าวเหนียว อาหารคาวหวาน เนื่องในเทศกาลวันอาสาฬหบูชา โดยมีนายปริญญาสายโรจน์ นายอำเภอแม่ระมาด เป็นประธานในพิธี และพระครูวิจิตรวัฒนวิธาน หรือครูบาอินแก้ว แห่งวัดพระธาตุดอยทีมู เป็นประธานสงฆ์ และกิจกรรมงดเหล้าเข้าพรรษาปี 2568 ภายใต้แนวคิด มีสติ มีสุขทุกโอกาส โดยมีการเทเหล้าเพื่อเป็นการแสดงว่าทุกคนจะงดเหล้า 3 เดือน ตลอดระยะเวลาเข้าพรรษา ณ วัดดอนมูล อำเภอแม่ระมาด เจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ดำเนินการพ่นสารเคมีกำจัดยุงตัวแก่ และสำรวจแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลาย เพื่อป้องกันและควบคุมโรคไข้เลือดออก ณ หมู่ที่ 1 บ้านต้นผึ้ง